สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชมเจ้า Honda Accord นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ โฉมนี้นะครับ เป็นตัวโฉม Minor Change แล้ว รุ่นนี้นะครับ รุ่นย่อยจะมีอยู่แค่ ห้า รุ่นย่อยนะครับ จะมี สองจุดศูนย์ E แล้วก็ สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ แล้วก็เป็น สองจุดสี่ อี แอล Navi นะครับ แล้วก็ อ่า สองจุดศูนย์ Hybrid แล้วก็ สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะครับ จะมีห้ารุ่นย่อยนะครับ ตัวนี้จะอยู่เป็นรุ่นท็อปเลยของตัว สองจุดสี่ อี แอล Navi นะครับ ป้ายแดงอยู่ประมาณล้านหกนะครับ เกือบล้านเจ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาหายไปก็ครึ่งๆแล้วนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้ตั้งไว้อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าครับ ตัวนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ หกหมื่น กิโลเองนะครับ ลูกค้าครับ เดี๋ยวเล็กพาไปดูรถรอบๆคันเลย ว่าเจ้า Honda Accord มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ผ่านการตรวจเช็ค สองร้อยสิบ รายการจากช่างของ Honda เราแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่ของ Honda นะครับ เป็นเครื่อง Earth Dream แล้วนะครับ Earth Dream i วี Tech นะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับ ผ่านการขัดเคลือบสีรอบคันแล้วนะครับ จากช่างมืออาชีพเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับ ครับ ยางนะครับ จะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีนี้เลยนะครับ นะครับ จะมาพร้อมเลนวอชแล้วนะครับ กล้องมองมุมอับนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ครับ ถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ จะมาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับ ภายในจะเป็นสีเบจนะครับ นี้นะครับ รองรับน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า นะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากครับคันนี้ ครับ เดี๋ยวมาชมห้องสัมภาระท้ายหน่อยนะครับ เบาะแถวสองนะครับ สามารถพับได้นะครับ ถ้าเป็นตัว Honda Accord นะครับ ภายในสะอาดมากเลยนะครับ ภายในกว้างครับ ห้องสัมภาระนะครับ เดี๋ยวมาชมภายในนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับ ภายในกว้างมากเลยนะครับ มีแอร์ตอนกลางแล้วนะครับ ครับ มีเมมเบาะมาสองตำแหน่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ออปชั่นถือว่าครบเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์อยู่ หกหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบแปด กิโลนะครับ การันตีนะครับ เรื่องไมล์แท้นะครับ เรื่องอุบัติเหตุไม่มีแน่นอนนะครับ ตัวนี้จะมารองรับตัวระบบ Navi แล้วนะครับ แล้วก็รองรับตัว Apple CarPlay แล้วนะครับ ใครมองหาอยู่นะครับ เล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับ สวยมากครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ เล็กพาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้นะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ มีฟรีดาวน์นะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็ฟรีค่าโอนทะเบียนให้ลูกค้านะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทำการทุกวันเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์มาก่อนได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างได้เลยนะครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Summit Honda Used Car เราด้วยนะครับ วันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ